นะครับสวัสดีครับกับ
ตั้งยัง
Slendytubbies นะครับ ทับบี้กับคอมมูนิตี้นะครับ ซึ่งแคไรไนนะครับจะเล่นหมดในกับเพื่อนเรานะครับชื่อบังปอนนะครับ ทีมเขาโดนแม่ด่าไล่ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมปอนนะครับยังเข้าเกมไม่ได้เลยครับไอเบลครับมารับผิดชอบหน่อยครับ
กู host แล้วนะ มึง connect กันเลยนะ เตรียม connect นะ
คนเล็กผม
กู host แล้ว
ครับเร็วๆครับ
กู host แล้วมึง
โอ้ย
กู host แล้วกู
ผมรอคุณนานแล้วเดี๋ยวผมไปโทษแทนดีกว่านะครับ
host ไม่กู host แล้ว กู host แล้วพอเลย
เข้ามาแล้วผม
เดี๋ยวรอ map โหลดแล้ว map โหลดแล้วไปไปไป
เรียกไปก็แบบนี้แล้ว
ไปมาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับ
ตามคุณ
หล่อครับมาทางนี้เลยครับ
เบลขายตูดไปนะครับ
อะไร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 
ทำไมคุณเบลตัวคุณยืดหดแบบนั้นอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้แล้ว พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยเสียงร้อนมากครับผมจะฟังเพลงสอนมากนะครับ
โอ้โห โอ้โหคนอัดยังหลอนเลย ช่วงล่าท้าผี มานี่มามานี่มา
ผมได้ยินแค่เสียงนี้ผมก็ขนหัวลุกเลยนะครับ
ขนตื่นลึก
ครับวันนี้เรามาพบกับประสบการณ์ขนตูดลุก
บโรเมลอน โอ้ยโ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 ย
โอ้ยนี่เลย
แล้วมึงอ่ะ
คุณเบลครับคุณหายไปแล้ว
ผมอยู่นี่ครับก้มได้กด
คุณถูกไม้ครับคุณถูกหมอ
C ก้มได้นะครับ กด C อ่ะ
กดเอากดซี่อ่ะ
แต่แนะนำก็อย่าก้มมากนักนะครับ
ผมนึกว่าคุณ
ช่วยดูด้วยนะครับว่ามันมายังนะครับ
โอ้ผมก็จะไปตูดอ่ะ
ใช่ครับผมหน่วยเก็บคัสตาร์ดเฉยๆนะครับ
ถ้าคุณเก็บได้10 อันนี้คุณถือว่าเก่งมากครับ
หน่วยเก็บคัสตาร์ดรู้ไหมมันอันตรายนะ มันต้องก้มเก็บเหมือนเก็บสบู่โอ้โหโอ้โหสองตัวสองตัวสองตัว
สองตัวเลยสองตัวสองตัวสองตัวคุณเบลมีแล้ว
เห็นยัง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 โอ้โหอุ้ยอาเบะ
มันมาไม่เพียงแค่สองตัวคุณเบลคุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้มันมาสองตัวแล้ว
ผมติดตามติดชีวิตเหมือนภาคหนึ่งเลยครับ กูว่ากูเล่นนี่กูเล่นแล้วนะกูเล่นแล้วนะ
อ๋อสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์
กูเล่นแล้วนะ มึงอยู่ไหน
อย่าเล่นสิครับคุณเบลครับรอผมด้วยครับกดชี้สิครับจะได้วิ่งเร็วๆครับ
เอา ตามเรานะตามเรามานะตามเรามานะตามเรามานะ มีอาเบะก่อนตอนแรก
เดี๋ยวไปก่อนนะครับปีนเขาว่าปีนเขาเลย
เมื่อไม่เอา เดี๋ยวอาเบะมันปีน
หรือว่าเราจะไปบ้านของสเลนเดอร์โอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยนี่
อะไรแล้วอ่ะ
ซ้าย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 ติดติดติด
กูยังไม่เก็บเลย
โอ้ยติดบั๊ก
คุณเบลครับ เราผมแนบเลยครับ
กูปีนเขาแล้วนะ
โอ้ยปีนเขา คุณสเปคตามตัวดิ
เออ มันมาไหม มาไหมอ๋อ ไม่ใช่เดี๋ยวมันโผล่มาข้างหลังเนาะ
นั่นไงมันตามแล้ว
อุ้ย
คุณเบลมันตามแล้ว
ลงก่อนเลย ลงก่อนแล้ว ไม่อยู่แล้ว
คุณเบลครับ
ผมหนีก่อนแล้วครับ
ผมเพลงก่อนแล้ว
ทางนี้ทางนี้นั่นอยู่ข้างคุณฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณจะพาเพื่อนคุณมาทำไม
สวัสดี
อือหืออือหือคุณจะพาเพื่อนคุณมาทำไม โอ้ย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 
เนี่ย
อุ้ยเชี่ย
เก็บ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 เร็ว
ทีมนี้กับเองไหมอะทีม ไหนทีมมาอยู่ไหมอะ
ทีมไม่อยู่ทีมไม่อยู่
ใครมาทีม
กำลังเล่น Slendytubbies อย่างหนุกหนาน
ใครมา ใครมาเบลใครมา
เออ
ไอ้999
อ้าวสวัสดีครับป้า
ไปแล้วบายบาย
โอ้โหอย่าบายบายมาเพื่อนกันมาเพื่อนกัน
สวัสดีครับ
คุณมาแล้วก็ไปเลย
ไม่อยู่ในนี้อะ
อือหือ
มีอะไรก็ค่อยทักมา
อือหือ
โอ้ครับโอ้ยเหี้ยตกใจ
อืม
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเวลากดตัวซีมันตัวมันเล็กจัง ตัวมันหดเหรอ
มันหมอบอ่ะมันดูผมดูเหมือนมันหมอบลงอ่ะอุ้ยคัดตัดคัดตัด อือหือ
ผมไม่เคยเก็บพัตตาได้เยอะขนาดนี้เลยนะคุณเบล
5 ต่อ 10นะครับใครคนชวนครับ Slendy เขาคงไม่งอกมือเหมือน Slender นะครับ ระวังอาเบะ2ตัวนะ
ไม่เคยเจอไปสองตัวเลยนะครับคุณเบล
กูเจอแล้วไง
คุณเคยเจอไหม
กูเคยเจอเมื่อกี้
แล้วก่อนหน้านี้เคยเจอไหมครับ
โอ้ทางโล่ง
คุณเบลครับรอผมนะ
ชิบหายทางโล่งแบบนี้น่ากลัวนะ เอาไงเดินสำรวจ อุ้ยบ้านเจอบ้านมันแล้วจะเข้าไปไหม
พวกเรากล้าพวกเรากล้าพอ
หน่วยกล้าตายครับเจอบ้าน
เดี๋ยวคุณต้องไปเก็บที่แถวชายทะเลอีกน้ำใจ
อุ้ยอุ้ยกลับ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 ลูกกลับกลับ
เย้ เพลงแล้วมาเพลง
กลับก่อน
ผมขอดูแมปก่อน
ค่อยหาทางเข้า
ทางเข้าอยู่ด้านบนอีกเดิม
คน ผมโดนยิกแล้วอ่ะ อุ้ยทางเข้าเจอแล้ว
คุณโดนยิงนะ
เจอ
คุณครับคุณต้องรีบขึ้นมาด้านบนเออคุณว่าคุณโดนไปตูดแล้ว
ไม่จำเป็นอ่ะเจอทางแล้ว
ต้องเข้าไปด้วยไหมครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เก็บทางนู้นเก็บทางนู้น เดี๋ยวเราต้องดู
โอ้ยตกใจ
ก่อนต้องเวียนหนีออกไป นั่นแหละเก็บ มานี่มา
เข้ามาตรงกลางเข้ามาตรงกลาง
เอาออกไปเลยไหม
ออกเลย
4 3 2 1กูวิ่งแล้วกูเล่นก่อนแล้ว
กูเป็นแล้วครับตอนนี้
อุ้ย <laughs> ไม่บอกกันเลย
มาครั้ง
มาตามมานี่ก่อนมา
ไปปากไอ้เหี้ย คุณรู้ว่าคุณเคยเก็บพัตตาได้10ถ้วยไหมครับ
ไม่เคยครับ
คุณจะเคยครั้งนี้
ใช่แล้ว
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเก็บ10ถ้วยเป็นยังไง
มันก็จะ เป็นยังไงผมก็ไม่รู้ว่าผมวิ่งก่อนละ
เขาเรียกว่าหมาเพ่นอะไร
ผลละโว้ยผลละโว้ยออกนอกแมปก็ไม่รู้อ่ะ นี่เดินมั่วก่อนแล้วนะ
ผมตามคุณตั้งแต่ครับเบลครับ
ไม่บอกนี่นึกว่าแผนงหมูนะเนี่ยโอ้โหทางตัน
นี่คุณเบลตรงนี้ยังไม่ตายนะ
ขอโทษครับผมโดนแดก อย่างที่ทางนี้ทางนี้เมื่อกี้ผมโดนแดก
ใครอยากเล่นมุกกับเบลนะเพราะเบลมันชอบเล่นมุกฝืดเด้อ
มุกแปลกเว้ย วิทางนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเคยผ่านมา
ไปใช้ ไปริมแม่น้ำเร็วเร็วทางขวาทางขวา
ทางขวา มึงแน่ใจ
ขวาลวงขวาลวง
ไม่ใช่ขวาแล้วกูจุ้งเลยนะ
เรื่องผมดูแล้วกัน
กูไม่ใช่ขวาทางหน้าข้างหน้าข้างหน้ามา เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปเก็บพัตตา
โอ้ โอ้ยเอาอีกแล้ว นี่ตามมาเร็ว
คุณครับมาเก็บพัตตาเลยครับ
เอาอยู่ตรงนั้นเหรอ รอด้วย
ครับ มันมีพัตตาเหรอเนี่ย
โอ้โหคัตตาร์ดกับตัวเหลืองหนึ่งตัว กูว่าอย่าดูมันมากเลยเดี๋ยวมันมานะ
มันเอาตัวเราจะฟื้นแล้วนะ ทำน้ำโอ้โหมาแล้ว
<laughs>
ตายแล้วโอ้โห
บอกว่าอย่าดูมัน
อีกรอบอีกรอบคุณเบลอีกรอบนึง คุณเบลอีกรอบครับ
อย่าบอกนะครับผมอยู่คนเดียว
อีกรอบครับ
คุณ
โอ๊ยโอ๊ย
เข้า มาซ้ำเติมได้ไหมอะ ลองคอนเน็กมาดูดิ
ฮะ คอนเน็ก ได้อะ
คอนเน็ก
โทษโทษ
ได้เปล่า นั่นแหละ
เฮ้ยได้ได้ได้
กลับมาต่อเลยอือหือ
คุณเบลว่าคุณอยู่ไหน
ก็ไม่รู้สินะอยู่แถวแม่น้ำมาเลยข้างขวา
ตอนนี้คุณเบลอยู่ไหน ผมอยู่จุดเกิดนะ อยู่จุดเกิดแล้วเดี๋ยวเราไป
อือหือนี่นะครับการโกง
โอเค
เดินไง
เดี๋ยวเจอผมนะคุณเบล
อยู่ไงอะเบะตีตูดวะ
ตอนนี้ เราไปนะผมกำลังไปหาเบล
วิคัตตาดอีกอันนึงอะ
โอ้ยแปดแล้วอ่ะ
คนเก็บนี่หล่อใช่ไหมเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เฮียแล้ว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 
เบลเบล เบลครับผมอยู่แถว
เฮียแล้ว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 
ไอ้ตัวเหลืองไหมครับ
มันกรีดแล้วมันกรีดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแดง อือหือมันกรีดได้แค่อันเดียวเหรอ มันตามติดเลยไหม อุ้ยอือหือเรียบร้อยครับโดนแดกแล้วไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้
เลย